กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะคะของรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเปิดสายหน้าไมค์นะคะ 029218575 ค่ะ สามารถโทรเข้ามาเลยนะคะ อยากจะสอบถามอะไรนะคะ พี่ประภาสโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ร่วมพูดคุยได้เลย ในขณะที่รอสายนะคะรันขออนุญาตนะคะ เป็นผู้สอบถามพี่ประภาสก่อนเลยละกันค่ะ เราพูดถึงเรื่อง downline กันแล้วนะคะหนูถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ปัญหาเนี่ยพอเริ่มมีลูกทีมเข้ามา ส่วนใหญ่ลูกทีมจะมีปัญหาอะไรบ้างที่เข้ามาปรึกษาพี่ประภาสนะคะ
ก็ปัญหา ทั่วไปอะครับ ใหม่ๆเลยก็มีการเชิญไม่มา มาไม่ทำนะครับ
เชิญไม่มามาไม่ทำ <laughs> ค่ะ
ครับ ครับ ทำก็ไม่เอาจริง ครับ แล้วก็จะมี ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
นะครับ
คือมันค่อนข้างที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่เข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าคนถามแบบนี้ เชิญแล้วก็ไม่มา มาแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง พี่ประภาสแนะนำเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือมันที่เขาไม่ทำเกิดจากเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
สรุปแล้วปัญหามันมาจากเรามากกว่า
ค่ะ
คือเราถ่ายทอดให้เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเรายอมพัฒนาตัวเองเข้ามาเรียนรู้สักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างพวกผมทำเนี่ยผมก็จะทำเป็นระบบ
ค่ะ
ตอนนี้คือจัดระบบกัน
ค่ะ
นะครับ คนที่เข้ามาเริ่มต้นยังไง step 1 step 2
อืม
นะครับ ก็ปัญหาส่วนนี้ก็จะน้อยไป
คือเหมือนว่าในกลุ่มทีมของพี่ประภาสเนี่ยจะเริ่มมีการจับกลุ่มกันแล้วก็เหมือนแบบวางแผนละ อ่ะวางไว้เลยกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามาควรจะต้องอธิบายให้เขาฟังแบบไหนถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
กลุ่มนี้อ่ะสมัครแล้วควรจะต้องฝึกเขาแบบไหน
ครับ
กลุ่มสำหรับคนที่สมัครแล้วส่วนใหญ่ปัญหาของเขาคือเป็นรูปแบบไหนคะ
สมัครแล้วเราก็จะพาเขาทำนะครับ
ค่ะ
พาเขามา เราจะจัดระบบเป็นห้องเทรนนิ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วพาเขาเริ่มต้น นะครับ list รายชื่อ นะครับ
ค่ะ
แล้วพาเขา ไปสปอนเซอร์ ตัวต่อตัวนะครับ
ค่ะ
หรือไม่จากนั้นเราก็ให้เขาพาทีมงานมา
ค่ะ
ที่ OPP ของเรา
ค่ะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเราเนี่ยต้องเข้าไปคลุกคลีเข้าไปคอยสอนในช่วงแรก
ใช่ครับ
แต่สำหรับตัวอย่างตัวพี่ประภาสเองก็มีลูกทีมหลายรหัสแหละก็เหมือนแบบช่วยกัน
ใช่ครับ
อืม มันปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่เห็นพี่ประภาสบอกว่าปัญหาหลักๆเลยเรื่องของการตามคนมันเป็นรูปแบบไหนคะการตามคน
การติดตามครับ
อืม
เพราะว่าการติดตาม อย่างทีมผมเนี่ยจะเจอมาก แล้วมันเป็นปัญหาสำหรับ คือบางครั้งเราทำงานกับคนน่ะ
ค่ะ
เราไม่เข้าใจสภาวะเขา
ค่ะ
บางทีพูดไม่เพราะ
ค่ะ
เราก็งอนเขา ไม่อยากจะคุยกับเขาต่อก็ไม่ได้ติดตามซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราคิดว่ามันเป็นงานของเราแล้วเราควรจะติดตาม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจเครือข่ายก็จะไม่อยากตาม
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ทำก็กรรมของเอง
เออ
<chuckles> ถ้าไม่อยากได้ครับ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบพอเขาไม่ทำอย่างที่รันเข้าใจมันอาจจะเป็นเหมือนแบบเราก็ชวนคนอื่นด้วยแต่ก็ต้องมีการมาตามคนทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัญหาหลักๆนะถ้าเป็นรันรันก็คงเข้าใจว่าการตามเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะกลับไปแล้วจะคุยกับเขายังไงต่อดี
ใช่ครับ เพราะว่า วันนี้เราต้องมีแนวความคิดที่ ถูกต้องซะก่อนนะครับวันนี้คือเราไปตามเขามาทำธุรกิจเพื่อจะได้ตังค์
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ให้เขาเสียโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเชิญเขามาแล้วเขาน่าจะรวยไปพร้อมๆกันกับเรา
ค่ะ
มีรายได้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม
เราต้องมีแนวความคิดคนให้
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเราไปตามเพื่ออยากได้ให้เขามาทำงาน
ค่ะ
ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็จะไม่กล้าตาม
ค่ะ
ครับ
คือเราต้องเปลี่ยนในความคิดของเราด้วยที่สำคัญเลยอีกหนึ่งอย่างที่เราสงสัยค่ะพอเรามี
ใช่ครับ
downline เยอะๆซ้ายขวาเยอะไปหมดมันมีไหมคะแย่งกันเอ๊ะเขาเรียกว่าแย่งกันไหมนะแย่งกันเหมือนแบบลงรหัสหรือว่าแย่งลูกทีมจับโยกจับย้ายคือภายในเครือข่ายของเราเองปัญหาพวกนี้มันเกิดไหมคะ
อ๋อ เกิดครับ
ค่ะ
เป็นครับผมก็เป็นก็มีบางคนขอย้าย
ขอย้ายเหรอคะ
ครับขอย้ายทีม
ขอย้ายทีมทำไมมันคือเป็นเหตุผลหมายถึงว่าเขาอยากจะย้ายไปอยู่อีกทีมหนึ่ง
ปรากฏว่าข้างๆบ้านเขาอะก็ มีคนที่ทำจอยคอยเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแล้วเขาก็มาเสนอ
ค่ะ
อะไรที่ว่า เขาจะรับส่งเขาจะช่วย
อะก็คือเหมือนแบบมีการช่วยบางส่วนให้ค่ะ
จะทำให้สำเร็จ ครับ ครับเขาก็อยากไปทำ
ค่ะ
ส่วนนี้แต่ผมก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า มันอยู่ที่เขาสะดวกเพราะเราต้องมองว่าวันนี้ เราต้องมามองที่ตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเราดีพอเขาคงไม่อยากหนีเราไป
ค่ะ
นะครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะ Joy and Coin เนี่ยเขามีหลากหลายสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมีสถานที่ไหนบ้างนะคะพี่ประภาส
ที่ผมเข้าหลักๆก็จะเป็นรัชดาครับรัชดาแล้วก็สำนักงานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นในช่วงถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี้ยอย่างของพี่ประภาสเนี่ยมีลูกทีมที่เป็น อยู่ต่างจังหวัดบ้างไหมคะ
มีครับก็จะมีที่เชียงใหม่
ค่ะ
มีบุรีรัมย์
ค่ะ
พิษณุโลก
ค่ะ
นะครับขอนแก่น
ค่ะ
โคราช
ค่ะ
ครับมี
ถ้าไปอยู่ต่างที่ต่างภาคกันดูแลยากไหมคะ
ต้องขอบคุณโลกโซเชียลอะครับ
<laughs> ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โลก Social เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นสื่อช่วยยังไงได้บ้างอะคะ
ก็เราไปทำงานที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เราก็ส่งข้อมูล ทีนี้แล้วมันก็จะง่ายถ้าเราไม่ค่อยขยันพูด เราก็สามารถโพสต์ทิ้งไว้
ค่ะ อืม
นะครับ ตามเขาได้มันก็ไม่ขาดการติดต่อ
ค่ะ
นะครับ สินค้าอะไรใหม่ๆ โปรโมชั่นใหม่ๆ เราก็อย่างผมจะเปิดเป็นเพจ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บอกทีมงานทุกคนให้เขาเข้ามาดู
ค่ะ
แล้วก็ยังก็จะ add กันเป็นเพื่อนในไลน์
โอ้โฮต้องบอกเลยว่า social มันช่วยได้มากจริงๆ
ใช่ครับ
นะคะก็พอเรามี LINE แล้วก็มีการพูดคุยได้แต่ก็คือมีบ้างที่มีการออกไป
ใช่ครับ
meeting หรือว่านัดเจอกัน
ใช่ครับนี่จำเป็นครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมก็รวมกลุ่มกับเพื่อนทำจอยคอยด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ทำเป็น center
ค่ะ
นะครับ ทั้ง OPP ทั้ง training
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการทำกิจกรรมพวกนี้ทุกเดือนไหมคะหรือว่าค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ไม่ขาดสัมพันธ์ อย่างผมจะทุกอาทิตย์ดีกว่า
ทุกอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็คือจะมีวันที่พี่ประภาสก็คือล็อกเอาไว้เลยส่วนใหญ่ก็คือมาร่วมทำกิจกรรมได้ทุกวันนี้วันนี้
ก็ วันศุกร์กับวันเสาร์ครับ อย่างทีมผม
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นที่สาขาที่สำนักงานใหญ่หรือว่ารัชดาคะหรือว่า
วันศุกร์วันเสาร์เราจะจัดกันที่ร่มเกล้าครับ
อืม
ก็วันศุกร์ก็ training คนเก่านะครับ
ค่ะ
ส่วนวันเสาร์ก็ คนเก่าไปชวนคนใหม่มาฟังโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันอาทิตย์เราก็จะเข้ารัชดาหรือสำนักงานใหญ่
อืมก็คือเป็นแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์ในการจัดกิจกรรมขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะคือมันเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่หนูต้องถามก่อนมันได้ผลไหม หลังจากที่เรามีการจัดกิจกรรมทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แบบนี้
ได้ผลนะครับผม
ค่ะ
ได้ผลมากเลย เพราะว่าทีมงานก็ มันจะช่วยเติมเต็มไฟให้กันสำหรับใครที่ไปทำงานมาเหนื่อยๆ
ค่ะ
บางคนไปเจอเชื้อโรคมา แต่มาเจอกันที่ center ก็ไปเจอข่าวดีมาจากเพื่อนๆ ไปปิดมา3โก7โก มันก็ ชื่นใจ
อืม
ก็เติมไฟให้กันนะครับแล้วเรามีข้อมูลใครไปเจอ
ค่ะ
ทำงาน ไปเจอคนเก่ง
ค่ะ
นะครับ ไปเจอเคสอย่างเราไปออก ไปทำนาเงี้ยข้าวก็สวย
ค่ะ
ก็มาแชร์กันไปเจอคนป่วยเขาดีขึ้น เราก็ชื่นใจ
คือจริงๆเนี่ยแต่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยข้าวสวยเนี่ยคือมีJoy
ก็มีกำลังใจทำกันต่อ
and Coin ก็คือมีการจำหน่ายเรื่องปุ๋ยด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ นะคะก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะการจัดกิจกรรมเนี่ยเขาเรียกว่า OPP ใช่ไหมคะ
OPP สำหรับคนใหม่ครับ training สำหรับคนเก่า
อืม ค่ะนะคะก็สำหรับตัวพี่ประภาสเองเนี่ยก็คือจะมีอยู่แล้วนะคะทุกวันศุกร์วันเสาร์นะคะที่ร่มเกล้า
ใช่ครับ ร่มเกล้าครับ
นั่นเองนะคะสามารถไปได้เลยพูดถึงเรื่องการปิดโกลค่ะมีโอกาสได้สอบถามพี่ประภาสมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำได้ยังไงพี่ประภาสบอกว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งสามารถนำคนเข้ามาแล้วปิดโกลได้ถึง
30 โกครับ
30โกล คุณผู้ชมเดี๋ยวนั่งคิดก่อนมันก็ตกร่วมประมาณเป็นแสนไหมคะ
แสนกว่าครับ
แสนกว่า
ครับ
พี่ประภาสพูดยังไงก็ถึงปิดได้30โลอะค่ะ
เรา คือลูกค้าเขาประทับใจด้วยครับ
ค่ะ
เขามองถึงความคุ้มของเขา
ค่ะ
นะครับ คือปรากฏว่าแฟนเขาหลังจากดื่มยงเหิงแล้วเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ โรคที่เคยเป็นหมอก็บอกว่าไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
เขาก็ประทับใจเขาบอกว่าโอ้ดีกว่าไปโรงพยาบาลอีกนะ
อืม
ผมก็เลยได้เชิญเขามาดูที่สำนักงานรัชดาแล้วก็มาสำนักงานใหญ่
ค่ะ
นะครับมาดูความมั่นคงไปดูโรงงานด้วยเขาบอกโอ้ถ้าดีอย่างนี้
ค่ะ
เขาว่าดีกว่าฝากเงินไว้ธนาคารด้วยซ้ำเพราะลงโกไปเนี่ยมันออกเด้ง
ค่ะ ค่ะ
ได้หลายตังค์
อ
ได้เยอะกืว่าฝากธนาคารเป็นปีเลยทีเดียว
ม ค่ะเขามองเห็นถึงเรื่องโอกาสทางธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
ที่สำคัญเรื่องสุขภาพด้วยปิดทีเดียว30โกเลย
ใช่ครับ
คือโอ้โฮคุณผู้ชมนั่งคิดแล้วแบบว่า เออมันแบบมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็ต้องยอมรับจริงๆพี่ประภาสเห็นเขาเงียบๆแบบนี้นะโอ้เขาเก่งมากเลยนะ <laughs> คือเขาเรียกว่าพอจับจุดถูกเนี่ยก็รู้แล้วว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกับใครได้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะเราอยากให้พี่ประภาสฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านซึ่งตอนนี้เราเชื่อว่าคงจะมีหลายท่านค่ะที่กำลังชมอยู่ทำแล้วและกำลังรู้สึกว่ามันจะมีหนทางเดินไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จหรือว่าได้เงินเป็นหลักหลายหมื่นอย่างที่ประภาสทำได้หรือเปล่าฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากท่านที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะธุรกิจนี้ท่านไม่ได้เรียนรู้มาก่อน
ค่ะ
วิธีแก้ไม่ยากเลยครับเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เข้าใจมันมองถึงความคุ้ม ซึ่งจอยแอนคอยจริงๆแล้วง่ายมาก
ค่ะ
นะครับเพราะทุกอย่าง ท่านคิดไว้หมดแล้ว
ค่ะ
แค่เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบเรา
ค่ะ
ทุกอย่างทำได้ตลอด
ค่ะจริงๆต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมปกติแล้วนะพี่ประภาสเป็นคนไม่ค่อยชอบที่จะพูดอะไรที่เยอะมากเท่าไหร่นี่วันนี้นี่เขาพูดครับเพราะมากเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ต้องแอบแซวเล็กน้อยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ประภาสมากๆเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ
ปกติใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังไม่จบนะคะวันศุกร์นะคะเรายังคงอยู่กับพี่ประภาสค่ะมาร่วมพูดคุยค่ะยังอีกเยอะเลยค่ะแต่วันนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะสามารถติดตามชมได้นะคะหลายช่องทางด้วยกันถ้าจะเป็นกล่อง PSI นะคะสามารถติดตามชมได้ที่ช่อง112นะคะช่อง JCTV นั่นเองถ้าเป็นกล่อง GMMZ นะคะที่ช่อง261นะคะเวลาค่ะวันอังคารแบบนี้นะคะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มวันศุกร์เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะและอย่าลืมค่ะเข้าไปได้เลยเว็บไซต์ jctvthai.com วันนี้รันและก็พี่ประภาสต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ